สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AOFFER Caster นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Resident Evil ภาค 4 นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part 2แล้วนะ เดี๋ยวเราจะโหลดเกมต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ part ที่แล้วที่เราโดน นักมวยปล้ำจับทุ่มไปนะ
Sacrificial lamb, you will receive our most sacred body.
อ๋อ
It begins now.
ที่ฉีด วัคซีนโควิดให้นั่นเองนะ อ้าวโดนมัด ไม่โดนมัด
Oh, what the fuck?
โดนใส่กุญแจมือ
Hey, stop it.
คู่กับ
Hey, Yankee.
คนที่เราเจอนะนั่นก็คือหลุยนั่นเอง
Eh?
Leon.
ชื่อลีออนน่ะไอ้น้อง
Quiet type, eh? I'm Luis Serra. Guess you, me,
ฉันชื่อหลุยเซแลน
picked the wrong spot to vacation, eh? Hey,
เออ
stop it. You move, I move.
ดึงอยู่นั่นแหละ เจ็บมือเนี่ย
Beat up enough as it is. I can see you're thinking.
อ๋อ
Bet you've been in spots like this before, huh?
อย่า
I guess
ดึงโว้ยเจ็บมือ
you're here looking for someone. One more guess.
แต่เราก็ไม่ฟัง
Maybe
ดึงแม่ง
some missing senorita?
Young girl?
เอาสนใจเลย
Now.
All right.
พูดนะ
See, heard chatter about moving a senorita.
Moving her. Where?
Who knows?
ย้ายเธอไปไหน
But later, saw some men dragging someone
ไปที่ โบสถ์เก่าๆเนี่ย
to the old church.
กงล้อล่วงมาละ
Hanging with you, not helping.
เฮ้ย เกือบหลับแล้วไหมล่ะ อุ้ย นี่มันดูโอ เออ ยังไง เรียบร้อย ดีนะที่มันไม่มี ให้เรากดเนาะกดหลบ เหมือนตอน original นะ
Hey, we're not done here!
Later, amigo.
โยนกุญแจทิ้ง ช่างเป็นคนดีจริงๆ
Shit, they took my gear.
อ้าวของหาย ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เฮ้ย
Condor 1 to Roost. I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church.
ขนาดมี ของยังสู้ไม่ค่อยจะได้เลย
Great. That's good news.
นี่ไม่มีอะไรสักอย่าง
I heard it from this guy I met. Said his name is Luis Serra. There's something fishy about him.
มองไม่เห็น
I need you to run a background check.
กล้อง เราก็ต้องเอาซะหน่อย
Wilco, Condor 1. I'll see what I can find. In the meantime,
ให้ใบ กะเพรา ไหม
make your way to that church.
Right. I'm probably due for confession anyway.
ไม่อยากทำผัด กะเพราตอนนี้
Condor 1, out.
อยากได้ของอื่นอะ โหไหนเนี่ย chapter 2แล้ว โอ้ยไม่มีอะไรสักอย่างเลย ไปชงไฟฉาย map update map มีแค่นี้ อุ้ย ตายหรือยัง เราได้มีดมาแล้วนะครับ กด spacebar นะใช้ ไฟฉายก็ไม่มีแล้วก็มืดด้วย อ๋อยังเป็นบันไดอยู่ เมื่อกี้ตาลายนิดนึง อ๋อต้อง stealth เหรอ เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปนะ แล้วก็เสียบเลยเรียบร้อย นี่มีทำครัวอีกแล้วเหรอ
Hey, that's my gear.
อุ้ยของเราอยู่ในนั้นน่ะ ก็ต้องหาทางเข้าไปเนาะ ศัตรูอยู่ตรงไหนเอ่ย สอนแพรรี่นั่นเองอ่ะ มางั้นก็ไม่ต้องย่องละ เออ นี่ไงเรา หุย ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมกดมั่วนะ เข้าทางนี้หรือเปล่า เปิดไม่ได้ มันก็ชัดเลยนะ ว่าเราต้องเข้าทางนี้นั่นเอง ชิบ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ล่ะ เอา โอ้ นี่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  ได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนอะ ไม่มีอะไรให้เก็บหรอ ไปละ ห้องแดง นี่มันออกมาข้างนอกเลยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเปิดประตูทางนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้มัน อ๋อกด M ดันไม่ได้ โอ้โหต้องวิ่งไปสินะ โอเค อ่า คือละ
I'll be taking these back.
เก็บเข้ากระเป๋ามาให้หมดทีเดียวเลย ไม่มีกุญแจ <laughs> จบละ ไขไม่ได้ อุ้ยนี่มัน
Over here, stranger.
ช่างนี้มาเลยไอ้พ่อหนุ่ม
Who's that?
พ่อหนุ่มหน้ามนคนแปลกหน้า
Let's do some
ขอดูหน่อยสิ อ๋อให้ยิงหนูเหรอ
Eh?
คุณมีอะไรให้เก็บบ้างครับเนี่ย คุณมีแต่อะไรให้อ่านก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณไม่มีของให้เก็บเลย คุณมีกระสุนไรเฟิลให้ ผมก็ต้องซื้อไรเฟิลสินะ
Welcome. I got something new for you.
โอเคอันนี้ผมซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ ไรเฟิลมา1กระบอก อันนี้เราเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีแม่กุญแจไงล่ะ
The hell am I?
สถานที่มันเปลี่ยน อ๋อ อุ้ยไม่ใช่ จะซูมเข้าไปอ่ะ <laughs> ครับ ซูมไง อ๋ออินเทอร์เน็ตเหรอ โอ้โห โอเค คิดว่าเลื่อนเมาส์ได้เลยกระโถ มีหรือเปล่า ตั้งรอ ไม่มีเหรอ ถามจริง ไม่มีนะ ไม่มี มีสองทางคือบันไดกับ ประตู แต่เราจะขึ้นบันได อะไรอ่ะ เขารู้ตัวแล้วเหรอ ไปเลยอีกหนึ่งนัด มีปะ มีตรงนู้นนะ นี่ก็มือมันสั่นอ่ะ ลีออนมือจะสั่น ล่วงไปอีกหนึ่ง
All right.
ตรงไหนอีก อ๋อ นู่นนู่น ไม่เห็นได้อย่างไร นี่ มีปะ อ๋อ ข้างบน ข้างบน เรียบร้อย ต้องรีโหลดละ ใครมาพูดอะไร ตรงไหนอีกอะ น่าจะหมดแล้วนะ แต่ผมได้ยินเสียงคนแต่ผมไม่เห็นตัว ต้องลงไปละ โอ้ย แป๊บนะ ประตู อ๋อ ประตูเปิดไม่ได้ละ
One down.
โอ้ย นี่ต้องทำแบบนี้ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด อุ้ย ทำไมมัน reload อะ กด reload เหรอ เออ ระเบิดพวกตัวนั่นแหละ เรียบร้อย ร่วง ระเบิด ทำไมไม่วิ่งเลย อุ้ย มันมีถังแก๊ส โอ้ย มีตรงไหนที่มันเหมาะกับการยืนแคมป์บ้าง ตรงนี้เหรอ ไม่มีบันได มีตรงไหนเหมาะกับการยืนแคมป์บ้างอ่ะ ที่มันแบบรับศึกทางเดียวอ่ะ โอเค อะไรอ่ะเนี่ย เปิดเอ็ดเลย เราไม่ได้ซื้อมาด้วย ไม่ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ ผมว่าทำไมตัวผมมันไม่วิ่งอ่ะ แถวนี้เหรอรับศึกทางเดียว อุ๊ยยิงพลาด
Sorry, must have slipped.
อุ้ยต้องแทงก่อน โอเค อุ้ยระเบิด นี่ ระเบิดอีกแล้วระเบิด โอเค อุ้ยสะพานมันขาดไปแล้วนี่ โอเค มันมือระเบิดเยอะจังอะ อ๋อยังไม่ตายเหรอลุงยังไม่ตายเหรอ ตายยังอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออแย่ละ ไม่ทำไมตัวผมไม่วิ่งอ่ะ ผมคิดว่าผมกดชิปแล้วไม่ยอมวิ่งอ่ะ อ๋อมีตัวปามือระเบิดอยู่ข้างบน ไม่ได้ละเลยต้องลูกซองอ่ะ
Keep coming.
อืม ใหญ่เหรอ มีตรงไหนอ๋อข้างล่าง อ๋อนี่ไงเออทางขึ้นแบบรับศึกทางเดียว สวัสดีครับลุง ทำไมลุงไม่เซอะ ยิง3นัดเลยนะอุ๊ย ระเบิด
Not bad, right?
อืม จบ เสียงอะไรวะ ล่วงสิ ให้มือระเบิดเหรอ หาไม่เจออ่ะ อ๋อ ใกล้ๆนี่เลยใกล้ๆนี่เอง หมดยัง เพลงมันยังไม่จบนะมันน่าจะมีอีกนะ อ้าวเพลงจบละ เฮ้ย อุ๊ย ยิงแล้วยังไม่ชะงักเหรอ หืม ไม่ชะงักหรอ ยังไม่จบแฮะ ยิงระยะนี้แหละยิงเข้าไปเลย ยิง หมดยัง หมดแล้วนะ น่าจะแบบนี้แหละ เฮ้ยไม่ใช่ แบบนี้ เออเนี่ย อ๋อหมุนได้ ไป ไม่มี ปืนพกไปก่อนเลยหนึ่งนัด โอ้ยเดี๋ยววิ่งมาเร็ว เฮ้ย มันวิ่งช้าจังอะ คือไม่เข้าใจนะคือบางทีแบบ จะวิ่งเข้าไปอ่ะมันวิ่งช้ามากเลยอ่ะ ต้องแทงก่อน ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะ ที่จะฟื้นขึ้นมา อืม อ่ะ อืม โอเคเนาะหมดนะ นี่ก่อน ยิงไว้ก่อนนะเผื่อวิ่ง รอบดูเนี่ย มีของวางอยู่ข้างๆ เปิดมา แซดควาย อันนี้อะไร ออกฝาถัง ตัวผมมันเจ็บนี่ไง ก็ว่าทำไมวิ่งช้าจัง เอากะเพรา รวมกัน ไม่ใช่โอเค ไอ้นี่รวมกันไม่ได้นะ ไม่น่าได้ 3ตัว ผีละ บ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า มีกะเพรากับ ไอ้ตุ๊กตาไข่ลาง ต้องยิงเหรอ ยิงปุ๊บ achievement เด้ง เสียงอะไรอ่ะ เสียงไม่ดีอ่ะเสียงแบบนี้ เลื่อยไฟฟ้าเหรอ อุ้ยกระสุนลูกซองมีนิดเดียวเองอ่ะ โคตรมีม <laughs> ลีออนหนึ่งกับปวดหัวเลย มันเลื่อยไฟฟ้านะเสียงแบบเนี้ย ผมแม่งล่อก่อนเลยเดี๋ยวมาเอา เรียบร้อยละคอขาด โอ้ อย่าล้อมอย่าล้อม แป๊บนึง นี่มันระเบิดยังไม่ได้เพราะว่าเยป้านี่มันใกล้เกินอะ โอเคระเบิดได้ละ
Sorry.
เอาไปเลย หนึ่ง สอง สาม ถีบรีโหลด ให้แต่กระสุน handgun เหรอ หนึ่ง สอง ก็ต้องใช้ handgun ละ อุ้ยมันไม่ทันอ่ะ หนึ่งสองสาม ได้อยู่นะยังได้อยู่ยังได้อยู่ ตายหรอ อ้าว โอเคก็ดีนะ อุ้ยแล้วทำไมไม่ drop กระสุนปืน เปลืองไหมเนี่ยซัดลูกซองไปตั้งเยอะ แต่ไม่ให้กระสุนลูกซองเลย ระเบิด เส้นดำด้วยมองไม่เห็น จะปลดอ่ะ โอเค กับดักเยอะนะ ไม่มีอะไรนะ อย่างเงี้ย เออเอาอีก เหยียบให้หมดได้แหละมา มีไหม นี่ประตูไปไหน เออไขไม่ได้ คนละดอกกัน ไม่ยิงแล้วกันไม่น่านะไม่น่าเหยียบ แต่เนี้ย มีไหม ข้างหลังนี่มาเอากล่อง ที่ได้ตังค์แล้วก็ประตู เอาเปิดได้นี่ หรือว่าปกติมันต้องเข้าทางนี้อยู่แล้ว
Not too shabby. Someone is showing up their neighbors.
โต๊ะนี่คืออะไร อ่ะมีรูปถ่ายครอบครัว ที่มีอยู่สองคน อ๋อประตูหน้าแสดงว่าเมื่อกี้เราเข้าทางนี้ไม่ได้นะ ซึ่งผมไปเข้าข้างหลังก็ถูกแล้ว แต่จริงข้างหลังเมื่อกี้ผมจะเดินไปเช็คของเฉย Small key เปิดได้ อยากได้ลูกซองอะเพื่อน ระเบิดมือ เงิน อ่ะ สนา สายฟ้าแลบ แป๊บ ต้องดูเป็นสนามจากรูปเหรอ ผมขอขึ้นไปชั้นสองก่อน เซฟก่อน เซฟเป็น chapter ใหม่ขึ้นมา ใช่เราไม่นั่งทำไม อันนี้ไขไม่ได้หรอ อ๋อต้องอ่านจากหนังสือว่ะ มีเด็กด้วยนะ งั้นเราก็ต้องไปเปิดนั้นก่อนแหละ คำใบ้คือนี่หรอ ลองดูนะ ว่าจะไปทางไหน เปิด พบกับไข่ไก่ หนึ่งฟอง รู้สึกว่าอันแรกมันจะเป็นเหมือนผลผลิตนะ อันที่สองหมู เด็ก โอเค เฮ้ยอะไร ก็ว่าได้ยินเสียง แปลกๆ
Old photos.
ไม่อ่าน ไม่ดู ก็ว่าได้ยินเสียงแปลกๆ โอเคใหม่ได้เวลา ใส่เข้าไปเลย เอาละยากละ เฮ้ย หมุน ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อนี่ โอเค สวยงาม หยิบของบนโต๊ะ นี่แหละ เป็นบันทึกนะ บันทึกลึกลับ อุ้ยกุญแจอ้าวคาซีเลยยังไม่ได้เก็บของตรงนั้นเลย หวัดดีครับ พี่นักกล้าม เหมือนเดิมเลยสู้ไม่ได้ โอ้ยเหยียบมือ บีบคอ จับทุ่มอีกไหมอ๋อไม่ทุ่มรอบนี้ไม่ทุ่มจะบอกทุ่มออกหน้าต่าง
Their blood has accepted the gift.
เลือดแกมันรับ วัคซีนโควิด-19 แล้ว หมวกหลุดโดนยิง อุ้ยเอด้า ก็โดนจับโยนเหมือนเดิม เก็บหมวก โคตรเท่อะ ลีออนสู้ไม่ได้
Gift? My blood?
ของขวัญในเลือดของฉันอย่างนั้นเหรอ อ้าว จบ chapter แล้วเหรอ โอเค ถ้าจบ chapter เราก็จะตัดจบแค่นี้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใน chapter ถัดไปนะครับ สำหรับ chapter นี้ บ๊ายบายครับ